เรื่องเล่าขานนิทานไทย หลักบ้าน หลักกรรม เรื่องราวที่ท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ตัวละคร สถานที่ และเหตุการณ์ทั้งหมดในเรื่อง เป็นเพียงจินตนาการของผู้แต่งมิได้มีอยู่จริง และไม่ได้มีเจตนาพาดพิงถึงบุคคล สถานที่ หรือองค์กรใดๆ ณ ดินแดนที่ยังคงเรียกว่าบ้านนอกยังเต็มปากเต็มคำ ที่ซึ่งไฟฟ้ายังเป็นเพียงเรื่องเล่าจากปากคนเดินทาง และเสียงต่ำข้าวในตอนเช้าคือสัญญาณแห่งการเริ่มต้นวันใหม่ มีหมู่บ้านแห่งหนึ่งซุกตัวอยู่ชายป่าอาถรรพ์นามว่าบ้านโคกดินแดง ที่นี่ไม่ได้มีชื่อเสียงเลื่องลือจากสิ่งใด นอกจากตำนานของเสาหลักบ้านที่ปักตระหง่านท้าแดดท้าฝนอยู่กลางทุ่งนาผืนใหญ่ที่สุดของหมู่บ้าน มันคือเสาไม้ตะเคียนดำทะมึนที่เล่ากันว่าจมอยู่ในบึงท้ายป่ามาเนิ่นนานนับแต่สมัยปู่ทวดของทวด จนกระทั่งเกิดโรคห่าลงหมู่บ้าน ผู้คนล้มตายเป็นใบไม้ร่วง คืนหนึ่ง หลวงปู่คง พระธุดงค์ที่จาริกมาปักกลดอยู่ชายป่า ได้นิมิตเห็นเสาต้นนี้ จึงบอกให้ชาวบ้านที่เหลือรอด ช่วยกันชักลาก ขึ้นมาทำพิธีปลุกเสก ตั้งเป็นเสาหลักชัย ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย นับแต่นั้นมาโรคภัยก็พลันสร่างซา หมู่บ้านก็กลับมาร่มเย็นเป็นสุขอีกครั้ง ทุกปีจึงต้องมีพิธีบวงสรวงใหญ่โต เป็นดั่งการต่อสัญญากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเป็นการรวมใจของคนทั้งหมู่บ้านให้เป็นหนึ่งเดียว แต่ความเชื่อที่หยั่งรากลึกมาหลายชั่วอายุคน กำลังจะถูกสั่นคลอนโดยหน่อเนื้อเชื้อไขของหมู่บ้านเอง อ้ายหาญ อ้ายหาญกลับมาบ้านโคกดินแดงในสภาพที่แทบไม่มีใครจำได้ จากเด็กหนุ่มผิวคล้ำที่เคยวิ่งเล่นแก้ผ้าโดดน้ำคลอง บัดนี้กลายเป็นชายฉกรรจ์ร่างสูงโปร่ง ผิวขาวขึ้นเล็กน้อย เพราะไม่ได้กรำแดด มันสวมกางเกงยีนส์ขาเดฟ เสื้อยืดลายภาษาฝรั่งประหลาดประหลาด และสวมแว่นตาดำอันใหญ่ แม้ในเวลาที่แดดร่มลมตก มันจากบ้านไปเป็นจับกังแบกหามในบางกอกอยู่หลายปี ถูกกดขี่ข่มเหง ถูกตราหน้าว่าไอ้บ้านนอก จนความน้อยเนื้อต่ำใจได้ก่อตัวเป็นปมแข็งกระด้างในใจ มันจึงพยายามสลัดคราบไคลของบ้านโคกดินแดงทิ้งไปให้หมดสิ้น ทั้งวิธีพูด วิธีคิด และกลับมาพร้อมกับความเชื่อมั่นอย่างผิดๆว่า ความเจริญคือการดูถูกรากเหง้าของตนเอง เย็นวันนั้น วงเหล้าขาวใต้ถุนเรือนไม้ของผู้ใหญ่ลี ซึ่งใช้เป็นที่สังสรรค์และศาลเตี้ยเคลื่อนที่ของหมู่บ้านกำลังครื้นเครงได้ที
เอาชนโว้ย ดื่มให้กับการเก็บเกี่ยวปีนี้ที่อุดมสมบูรณ์
ก็เพราะบารมีเสาหลักบ้านคุ้มครองนะสิลุง
อ้ายหาญที่นั่งเงียบอยู่นาน แค่เสียงหัวเราะในลำคอ
<laughs> บารมีพระแสงอะไรวะ ที่พวกมึงมีกินมีใช้ทุกวันนี้ ก็เพราะหลังสู้ฟ้า หน้าสู้ดินกันทั้งนั้น ไม่ใช่เพราะไอ้เสาไม้ผุๆนั่นหรอก
วงสนทนาชะงักกึก ลุงชมขมวดคิ้ว
เฮ้ย ไอ้หาญ กลับมาคราวนี้ทำไมปากมึงมันจัดจ้านกว่าเดิมนักวะ ของศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะเว้ย
ศักดิ์สิทธิ์กับผีสิ
อ้ายหาญยกจอกเหล้าขึ้นซดรวดเดียว แล้ววางกระแทก
ลุงชม พ่อผู้ใหญ่ แล้วก็พวกมึงทุกคน เลิกโง่ได้แล้ว โลกเขาไปถึงไหนต่อไหน มีรถยนต์วิ่งฉิว มีตึกสูงเทียมฟ้า เขาเจริญได้เพราะสมองกับสองมือเว้ย ไม่ใช่เพราะกราบไหว้ท่อนไม้
ผู้ใหญ่ลีซึ่งนั่งฟังอยู่นาน เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบๆแต่แฝงด้วยอำนาจ
มึงจะไปรู้อะไรจากเมืองกรุง ก็เป็นเรื่องของมึง ไอ้หาญ แต่ที่นี่คือบ้านโคกดินแดง เรามีวิถีของเรา มึงไม่เชื่อ ไม่มีใครเขาเอาหอกไปแทงปากมึงหรอก แต่ก็ไม่ควรมาพูดจาเหยียบย่ำน้ำใจกันแบบนี้
เหยียบย่ำ
อ้ายหาญลุกพรวดขึ้น
กูแค่พูดความจริง ที่บางกอกเขาหัวเราะเยาะพวกบ้านนอกอย่างเราก็เพราะแบบนี้แหละ งมงาย ไร้การศึกษาไหว้หาพระแสงอะไรวะลุงไหว้เมียที่บ้านไม่ดีกว่าเหรออย่างน้อยก็ได้ข้าวกิน
ไอ้ห่าหาญ
ตาจ่อยเริ่มมีน้ำหู
มึงจะดูถูกพวกกูก็เอา แต่เสาหลักบ้านเป็นของสูง มึงอย่ามาปากดี
ทำไมมันสูงส่งมาจากไหนวะ ก็แค่เสาไม้ที่ปลวกเตรียมขึ้นบ้านใหม่เท่านั้นแหละ
อ้ายหาญเมาได้ที่ ก็ยิ่งปากกล้า
คอยดูเถอะ ไอ้หลักที่พวกมึงยึดเหนี่ยวนักหนาน่ะ กูจะไปโค่นแม่งให้ดู จะได้ตาสว่างกันสักที ว่ามันก็แค่ท่อนซุงธรรมดาธรรมดานี่แหละโว้ย
คำประกาศกร้าวของมันทำให้ทุกคนเงียบกริบ ความคึกคะนองของอ้ายหาญมันเกินกว่าเหตุไปไกลนัก ผู้ใหญ่ลีได้แต่ส่ายหน้าอย่างระอาใจ ปล่อยให้มันเดินหัวเสียกลับบ้านไปในความมืด คืนนั้นอ้ายหาญทำตามที่พูดจริงๆ มันคว้าขวานเก่าคร่ำคร่าของพ่อ เดินโซเซฝ่าความมืดไปยังทุ่งนา ความเมาและความขุ่นเคืองในใจทำให้มันรู้สึกฮึกเหิม มันไปหยุดยืนหอบหายใจอยู่หน้าเสาตะเคียนดำทะมึน ก่อนจะถ่มน้ำลายลงพื้น แล้วเงื้อขวานจามลงไปสุดแรงเกิด มันจามซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเกิดเป็นรอยบากลึกยาวน่าเกลียด ก่อนจะเดินหัวเราะอย่างบ้าคลั่งกลับไปนอน โดยไม่รู้เลยว่าการกระทำของมันมีสายตาคู่หนึ่งเห็นเข้าพอดี รุ่งสางยังไม่ทันจะจับขอบฟ้าดี เสียงตะโกนโหกเวกก็ดังขึ้นปลุกชาวบ้านโคกดินแดงให้ตื่นตระหนก
ใครมันทำแบบนี้วะ ไอ้ชาติชั่ว
ชาวบ้านพากันวิ่งกรูกันไปที่กลางทุ่งนา ภาพที่เห็นทำให้ทุกคนตะลึงงัน เสาหลักบ้านอันเป็นที่เคารพมีรอยแผลเวอะหวะจากคมขวานอย่างน่าสังเวช หญิงชราบางคนถึงกับทรุดลงร้องไห้ปิ่มว่าจะขาดใจ
ฝีมือไอ้หาญนั่นแน่ เมื่อคืนมันพูดอยู่ในวงเล่า
ไม่ต้องมีใครพูดอะไรต่อ ผู้ใหญ่ลีนำหน้าชาวบ้านนับสิบคน มุ่งตรงไปยังเรือนของอ้ายหาญทันที พวกเขาพังประตูเข้าไป ลากตัวมันที่ยังนอนขี้ตาฟูฟ่องออกมาในสภาพงัวเงีย
มึงทำใช่ไหม ไอ้หาญ
อ้ายหาญพอเห็นหน้าตาที่โกรธเกรี้ยวของทุกคนก็ตั้งสติได้ มันยืดอกตอบอย่างไม่สะทกสะท้าน
เออ กูทำเองแหละ จะได้เลิกโง่กันสักที
เพี้ย ฝ่ามือเหี่ยวย่นแต่หนักหน่วงของผู้ใหญ่ หลีฟาดเข้าที่แก้มของมันเต็มแรง
ไอ้สันดาน กูไม่นึกเลยว่าแผ่นดินโคกดินแดงจะให้กำเนิดคนเนรคุณอย่างมึง
อ้ายหาญถูกลากตัวไปที่บ้านผู้ใหญ่บ้าน มันถูกมัดติดกับเสาเรือน ท่ามกลางสายตาเกลียดชังของชาวบ้านทั้งหมู่บ้าน
ในเมื่อมึงไม่เชื่อเรื่องจิตวิญญาณ
ผู้ใหญ่ลีประกาศก้อง
ก็เอาเรื่องกฎหมายนี่แหละ เสาหลักบ้านคือทรัพย์สินส่วนรวมของหมู่บ้าน การที่มึงไปทำลายถือเป็นความผิด พวกเราชาวบ้านทั้งหมดคือผู้เสียหาย กูจะให้มึงชดใช้ค่าเสียหาย ค่าทำขวัญหมู่บ้าน คิดเป็นเงินเท่ากับค่าวัวหนุ่มดีๆหนึ่งตัว มึงมีปัญญาจ่ายไหม
อ้ายหาญหน้าถอดสี เงินจำนวนนั้นมันไม่มีทางหามาได้ง่ายๆ
ก็แค่เสาไม้เก่าๆ จะเอาอะไรกับกูนักหนาวะ
ถ้ามึงไม่มีจ่าย มึงก็ต้องไปนอนในคุกอำเภอ
สุดท้าย ไอ้หาญจำต้องยอมรับปากว่าจะหาเงินมาชดใช้ให้ได้ภายใน1 เดือน มันถูกปล่อยตัวออกมา แต่นั่นคือจุดเริ่มต้นของกรรมที่แท้จริง กรรมที่ไม่ได้มาจากภูตผี แต่มาจากน้ำมือมนุษย์ด้วยกัน วันต่อมา มันพยายามจะไปหยิบยืมเงินจากญาติพี่น้อง แต่ทุกคนปิดประตูใส่หน้า
เงินทองน่ะมีให้มึงยืมหรอกไอ้หาญ แต่สันดานอย่างมึงกูไม่ให้
เมื่อหยิบยืมไม่ได้ มันจึงคิดจะเร่งขายข้าวเปลือกที่เก็บไว้ในยุ้ง แต่พอไปติดต่อพ่อค้าคนกลางในหมู่บ้าน ก็ถูกปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใย
ข้าวมึงน่ะกูอยากได้ แต่กูไม่อยากค้าขายกับคนเยี่ยงมึงว่ะไอ้หาญ กูรับซื้อไป ชาวบ้านคนอื่นเขาก็จะไม่ขายให้กูอีก กลายเป็นกูสนับสนุนคนชั่ว
อ้ายหาญเริ่มรู้ซึ้งถึงคำว่าถูกตัดออกจากสังคม มันเดินไปที่ไหนก็มีแต่สายตาว่างเปล่าและเย็นชา ไม่มีรอยยิ้ม ไม่มีเสียงทักทายเหมือนเคย มันพยายามจะเข้าไปช่วยชาวบ้านซ่อมสะพานไม้ แต่ทุกคนก็พร้อมใจกันวางเครื่องมือแล้วเดินหนีปล่อยให้มันยืนเก้ออยู่คนเดียว
หลักบ้านมึงยังทำลายได้ แล้วสะพานนี่มึงจะไม่แอบมาเลื่อยขาตอนกลางคืนเหรอ
เวลาผ่านไป อ้ายหาญสิ้นเนื้อประดาตัว มันขายทุกอย่างจนหมด เพื่อนำเงินไปจ่ายค่าเสียหายให้ผู้ใหญ่บ้านตามสัญญา แล้วจึงตัดสินใจหอบเสื่อผืนหมอนใบ กลับไปตายดาบหน้าที่บางกอก มันมั่นใจว่าที่เมืองหลวงไม่มีใครสนใจเรื่องไร้สาระพันหมีแน่นอน แต่ช้าไป ภาพถ่ายเสาหลักบ้านที่มีรอยขวาน พร้อมเรื่องราวของมัน ได้ถูกตีพิมพ์ลงในคอลัมน์เล็กๆ ของหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นฉบับหนึ่งไปแล้ว มันกลายเป็นเรื่องเล่าขานในวงคนต่างจังหวัดที่เข้าไปทำงานในกรุง อ้ายหาญไปสมัครงานที่อู่ต่อเรือแห่งหนึ่ง เถ้าแก่เจ้าของอู่มองมันตั้งแต่หัวจดเท้าก่อนจะถาม
มึง ใช่ไอ้หนุ่มในข่าวที่ไปฟันเสาหลักบ้านตัวเองหรือเปล่าวะ
อ้ายหาญใจหายวาบ แต่ก็ยังแถไป
ผมไม่รู้เรื่องเลยครับเถ้าแก่
อย่ามาตอแหล
เถ้าแก่ตบโต๊ะ
ไอ้คนงานที่บ้านกู มันก็มาจากแถวแถวๆนั้นแหละ มันเล่าให้กูฟังหมดแล้ว
เถ้าแก่ลุกขึ้นยืนชี้หน้ามัน
กูจะบอกอะไรมึงให้นะ กูเนี่ยคนจีนเกิดเมืองไทย ไม่ได้เชื่อเรื่องเสาหลักอะไรของพวกมึงหรอก แต่กูเชื่อเรื่องความกตัญญู คนที่ไม่รู้จักหัวนอนปลายตีนตัวเอง คนที่ทำลายได้แม้กระทั่งของที่พ่อแม่ปู่ย่ามันเคารพ คนแบบมึงมันไร้ราก วันหนึ่งมึงก็เหยียบหัวกูเพื่อเอาตัวรอดได้เหมือนกัน ไปให้พ้นหน้ากูเลย
อ้ายหาญเดินออกจากอู่เหมือนคนไร้วิญญาณ มันไปสมัครที่ไหนก็เจอแต่ผลลัพธ์เดิม บางคนไม่พูดตรงๆ ก็อ้างว่างานเต็มแล้ว บางคนก็ไล่มันเหมือนหมูเหมือนหมา เรื่องราวของมันได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของคนเนรคุณและคนขวางโลกที่ไม่มีใครอยากจะสุงสิงด้วย สุดท้ายมันสมซานกลับมาที่บ้านโคกดินแดง ในสภาพสิ้นไร้ไม้ตอกยิ่งกว่าเดิม อาศัยอยู่ในกระท่อมผุพังท้ายหมู่บ้าน ไม่มีใครไล่ แต่มันก็เหมือนตายทั้งเป็น ทุกวันมันจะได้ยินเสียงหัวเราะ เสียงพูดคุย เสียงแห่งชีวิตชีวาของหมู่บ้านลอยลมมา แต่ไม่มีเสียงใดเลยที่เป็นของมันหรือเพื่อมัน มันกลายเป็นคนแปลกหน้าบนแผ่นดินเกิด ผู้ชายที่ถูกสังคมพิพากษาให้โดดเดี่ยวไปจนวันตาย เสาหลักบ้านอาจเป็นเพียงท่อนไม้ในสายตาของผู้ไร้ศรัทธา แต่ในสายตาของชุมชน มันคือหัวใจ คือรากเหง้าและหลักชัยที่รวมผู้คนไว้ด้วยกัน การไม่เชื่อไม่ใช่บาป แต่การจงใจทำลายและเหยียบย่ำหัวใจของส่วนรวม คือบาปมหันต์ กรรมของมันจึงไม่ใช่ภูตผีปีศาจตนใดมาลงทัณฑ์ หากแต่เป็นสังคมเองที่ลงโทษผู้ที่คิดจะทำลายสังคม โดยการลบคนผู้นั้นให้หายไป ทั้งที่ยังมีลมหายใจอยู่